สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาชมสกู๊ปดีๆจากทางไทยเบฟนะครับในวันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่ากวิดาครับวัฒนะชยังกูล The Symphony Dyed Blue 2021 ครับไปรับชมกันเลยครับ
สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความเป็นสวรรค์วิมานก็คือเป็นนรกของมนุษย์ธรรมดา มองเห็นฉันเป็นเหมือนกับเครื่องจักรหรือเปล่า อย่างเวลาเราไปโลกตะวันตกอะเราจะเห็นว่าข้างบนมันมักจะเป็นพวกแบบเทวดาเป็นเทพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คิดว่ามีงานชิ้นหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของแรงงานผู้หญิงในอุตสาหกรรมฟาสต์แฟชั่นซึ่งจริงๆอะเรื่องนี้แพลลงพื้นที่จริงจังมากก็คือแบบไปตามพื้นที่ต่างๆ ซึ่งอุตสาหกรรมย้อมผ้าในอุตสาหกรรมฟาสต์แฟชั่นเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สร้าง pollution ในน้ำมากที่สุดรองจากอุตสาหกรรมน้ำมันแค่นั้นเองก็คือเป็นอันดับ2ในขณะเดียวกันที่เขาถูก treat เหมือนกับเป็นเครื่องจักร ซึ่งไอ้บ่อเนี้ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากโรงงานที่เป็นน้ำจากโรงงานที่ฟอกยีนห้องอื่นอ่ะมันเป็นห้องของสวรรค์วิมานแพรเอานรกของคนในเอเชียขึ้นไปฉายเทียบเท่ากับสวรรค์ของคนในโลกตะวันตกอะค่ะ เป็นแรงงานผู้หญิงในบ้านที่เป็นแรงงานเล็กๆที่ถูกมองข้ามไป ก็จะมีแพรวที่ทำหัวและตัวเป็นไม้ขัดส้วมทำธุระของตัวเองไปด้วยถ่ายไปด้วย แล้วก็ดูงานของแพรวไปด้วย มันดูมีความแบบสะท้อนจิกกัด ในขณะเดียวกันแพรวคิดว่าการทำ Site Specific อย่างที่ Venice Biennale ครั้งนี้แพรวเชื่อว่าถ้ามองครั้งเดียวอ่ะมันน่าจะรู้สึกต่อให้ไม่เข้าใจทั้งหมดแต่มันรู้สึกได้อะไรเงี้ย
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน